Det blir för sent.
พ่อบ้านจะทำเนื้อนะคะ ใส่เตาอบ
Mm. Vad mer då?
ไอ้ไอ้
Nej, nej, det räcker.
ตอนคริสต์มาสเขาจะกินเนื้อกันก้อนใหญ่ๆแบบนี้
Det är bra. Upp, upp.
ไอ้สิบห้านาทีค่ะ
Det är bra.
โอเค
Och då brukar, brukar jag göra
ไอ้ไอ้โทฮุนดา
tvåhundratjugofem. Och då gör jag så.
ไอ้สองร้อยยี่สิบห้า
Och då, och då brukar jag göra så här.
สุกแล้วค่ะ แป๊บเดียวสิบห้านาที แกหั่นค่ะเป็นชิ้นเล็กๆ Inte använda maskin
Nej.
อ๋อแกบอกหั่นง่ายไม่ต้องใส่เครื่องแกว่าอย่างนี้นะ
Inte. Inte.
ทำทำด้วยมือแกว่า
Inte maskin.
ปลาลักรมควันค่ะ นี่ก็ปลาลักเหมือนกันแต่เขาใส่เครื่องเทศเยอะ
Följer oss
อ๋อ
i mat.
อ๋อ
Är, är det.
ตะกดอ๋อ
Ja, många som följer oss.
มะละกอที่ป้าขูดใส่ช่องฟิตวันนั้นนะ มันนุ่มแต่ก็ใช้ได้ <laughs> ดีกว่าเราทิ้งค่ะ เพราะมันเยอะแต่ตำแล้ววันนี้ กินกันสองคนค่ะมะละกอป้านั้นนะ กินได้นุ่มด้วย ทำถั่วงอกไม่สวยค่ะ ใส่ขวด ใส่ขวดพลาสติกโคคาโคลา กินกันสองคนค่ะ กับข้าวเยอะเหมือนกัน ปลาลัก ลนคอนกับข้าวฝรั่งจืดค่ะต้องใส่ กินกับเผ็ดเผ็ดทิตาทอมตัน